Thank God Diamond Master ปรัชญาใจดำเนินสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานปาร์คฮันกิลนะครับที่ได้ก่อตั้ง Atomy ขึ้นมานะครับแล้วก็ขอบคุณผู้บริหาร Atomy ทั้งที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะครับขอบคุณน้องๆ staff ทุกๆคนนะครับ น้องๆ staff ที่ดูแลให้เกิดงาน ในวันนี้นะครับและขอบคุณ volunteer ทุกๆท่านด้วยนะครับนะฮะสุดท้ายขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจไปด้วยกันนะครับปรบมือหน่อยสิฮะ <laughs> ผมเริ่มต้นนะครับธุรกิจ Atomy นะครับก็เริ่มจากการศึกษาเรียนรู้ก่อนนะครับ ศึกษาทุกอย่างให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ทั้งเรื่องของบริษัทนะครับเรื่องของบริษัทเนี่ยผมศึกษาทั้งที่มาที่ไปของบริษัทนะครับแล้วก็วัฒนธรรมขององค์กรด้วยนะครับศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นเลยก่อนที่จะเริ่มทำ Atomy นะครับจากนั้นพอศึกษาอย่างดีนะครับไม่ได้ศึกษาแค่เรื่องบริษัทอย่างเดียวเนาะศึกษาเรื่อง ระบบการจ่ายผลตอบแทนศึกษาเรื่องสินค้านะครับแล้วก็ได้ลองทดลองใช้นะครับแล้วก็ลองเอาไปให้คนรอบตัวใช้นะครับ เมื่อเห็นว่าดีแล้วนะครับก็ตัดสินใจที่จะออกไปเริ่มต้นทำงานนะครับผมก็เริ่มต้นไปทุกที่นะฮะนะครับไม่ได้เพียงแต่ชวน คนมาเข้าที่ประชุมเนาะนะครับแต่ว่าออกไปถึงเขาไปใน บ้านเขาไปในที่ที่เขาทำงานอยู่นะฮะไปทุกที่นะครับ ซึ่ง ช่วงเริ่มต้นนะฮะตอนนั้น คือก่อนที่ผมจะมาทำ Atomy เนี่ยเคยมีช่วงหนึ่งที่ประสบปัญหาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ต้องปล่อยรถไปนะครับพอมาเริ่มต้น Atomy เนี่ยช่วงแรกผมไม่มีรถเลยนะฮะผมก็ต้องใช้รถสาธารณะนะครับ ใช้รถภาพแรกเนี่ยก็ที่แบกของใส่เสื้อแดงนะฮะอันนั้นก็กำลังรอรถซูบารุ นะฮะเพื่อที่จะนั่งรถซูบารุแล้วก็ออกไปปากซอยเพื่อที่จะเอาของไปส่งไปต่อรถเมล์ต่อนะครับเพื่อจะไปส่งให้ทีมงานนะครับส่งให้กับคนที่ซื้อของอยากใช้ของของเรานะฮะไปทั้งรถไฟรถเมล์รถไฟฟ้านะฮะแล้วก็บางทีก็แบกของ กระเป๋าใหญ่ๆนะฮะเพื่อที่จะไป ส่งให้ถึงกับคนที่เขา สนใจสินค้าของเราหรือว่าเพื่อนๆแล้วก็คนรอบข้างที่เราอยากจะไปแนะนำให้เขานะฮะ อันนี้คือช่วงเริ่มต้นเนาะนะครับแต่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ จากนั้นเนี่ยผมตั้งใจนะฮะคือผมก็ตั้งใจเข้าเรียนรู้อย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน One Day Seminar งาน Success Academy นะครับหรือว่าเป็นงานที่ในศูนย์เรียนรู้ของตนเองที่สังกัดอยู่นะฮะตั้งใจเรียนรู้ตลอดนะฮะเข้างานไม่เคยขาดนะครับไม่เคยขาดนะครับจากผู้เรียนก็กลายเป็นผู้สอน นะจากผู้เรียนก็กลายเป็นผู้สอนนะครับ ผมยังมีโอกาสได้เป็น volunteer ด้วยนะครับมีใครที่เคยเห็นผมถือถุงขยะไปรับกล่องข้าวจากท่านบ้างไหมครับ <laughs> นะฮะเพราะท่านประธานสอนให้เราเป็นผู้ที่มีความนอบน้อมเนาะนะครับแล้วก็เราก็เป็นผู้รับใช้ผู้อื่นนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจใดๆก็ตามเราจะต้องมีความคำนึงอยู่เสมอว่าเราคือผู้รับใช้ผู้อื่นนะครับ ผมก็เป็น volunteer แบบนี้นะครับมาอย่างสม่ำเสมอ นะฮะทั้งไปแพ็ค goodie bag ที่ท่านได้รับเนี่ยนะฮะแล้วก็มาที่งานด้วยแต่วันนี้ขออนุญาตไม่เป็น volunteer สักวันหนึ่งนะ <laughs> นะฮะเพราะ ทีมงานเริ่มโตแล้วก็พยายามมาดูแลทีมงานนะครับ พอเริ่มมีสปอนเซอร์ partner ที่เขามีศักยภาพมากกว่าเรานะฮะเราก็ ไม่ต้อง เหนื่อยมากขึ้นไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับเราก็สบายขึ้นนะฮะเราก็นั่งรถไปกับเขาเนาะนะครับ ทีมงานที่ มีรถผมก็เวลาจะไปไหนก็ถ้าเขาจะพาไปสปอนเซอร์ไปแนะนำสินค้าผมก็ไปกับเขานะฮะส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนนั่งนะ <laughs> ฮะแล้วก็ คนขับเนี่ยมักจะเป็นสาวๆด้วยซ้ำนะ <laughs> นะในที่ภาพนี้ไม่หมดนะคือยังมีเยอะมากเลยนะครับคือบางวันเนี่ยผมนั่งรถ5คันนะ นั่งรถทีมงาน5คันนะฮะคือนั่งติดเขาไป center คันหนึ่งนะฮะพอเสร็จแล้วปุ๊บเสร็จจาก center อ่ะไปกินข้าวกันอ่ะนั่งอีกคันหนึ่งนะฮะพอกินข้าวเสร็จปุ๊บอ่ะไปต่อที่บ้านทีมงานนั่งอีกคันหนึ่ง นะ <laughs> ฮะเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะกลับไปทางเดียวกันกับคนที่จะไปทางบ้านอ่ะนั่งอีกคันหนึ่งแต่เสร็จแล้วไปต่ออีกคันหนึ่งบางวันนั่ง 5-6 คันนะฮะ แต่ไม่ใช่รถของตัวเองเลยฮะนะแล้วรถที่นั่งเนี่ยไม่ใช่รถ ธรรมดานะฮะเป็น BMW นะฮะรถเบนซ์อะไรเงี้ย <laughs> นั่งไปสปอนเซอร์ไปแนะนำสินค้านะฮะเพราะว่าธุรกิจอะโทมี่เราเป็นโอกาสสำหรับทุกๆคนจริงๆไม่ใช่เพียงแค่ คนมีเงินคนไม่มีเงินก็เริ่มต้นได้เพราะเราเริ่มจากฟรีหมดทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเพราะมันเป็นสินค้าที่เราก็ต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแค่เปลี่ยนยี่ห้อมาใช้อะโทมี่นะครับ แต่บางช่วงเวลานะฮะก็เป็นช่วงเวลาที่เรา มีความเศร้าเกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้นี่คือขึ้น Diamond แล้วนะอันนี้ผมจะพูดความจริงว่าเราขึ้น Diamond แล้วนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าองค์กรเรายังไม่แน่นนะครับตอนนั้นเรายังไม่แน่นแล้วเราก็ ไปหาทีมงานไปมามันเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะฮะเวลาที่เราไปหาลูกค้าไปหาทีมงานมันมีค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันคือธุรกิจไง นะครับพอมันคือธุรกิจมันต้องมีการลงทุนถูกไหมนะครับถ้าเราอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านทำงานเดิมที่เราทำอยู่ เราก็มีข้าวกินเราก็บริหารจัดการการเงินของเราได้แต่ถ้าพอมันต้องเกิด activity กิจกรรมมากขึ้นค่าใช้จ่ายมันต้องหมุนนะฮะแล้วมี ช่วงที่มีปัญหาถึงขั้นต้องเอาโน้ตบุ๊กที่ได้จาก Diamond Master ที่เขาแจกอะฮะเอาไปเข้าโรงรับจำนำ นะครับแต่วันนั้นก็คิดว่าเราถ่ายรูปไว้นะครับเป็นบันทึกของเราเราก็เลยถ่ายรูปไว้หลังจากออกจากโรงรับจำนำเสร็จแล้วก็ขึ้นรถเมล์ต่อนะฮะขึ้นรถเมล์ต่อเพื่อไปเรียนรู้ที่ center นะฮะซึ่งตอนนั้นก็ น้ำตามันก็ไหลออกมานะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเราก็คิดอยู่ว่าทำไมมันมาถึงจุดนี้นะครับ แต่ เมื่อมันมี ความอุปสรรคมีความล้มเหลวมันก็ต้องมีการเดินหน้าผมมีความตั้งใจตลอดนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนธุรกิจตลอดนะครับ ไม่เคยขาดงาน Success Academy แบบนี้ไม่เคยขาดนะครับงาน One Day Seminar ที่ไปได้และเราอยู่ในพื้นที่เราไม่ได้ลงพื้นที่ไปต่างจังหวัดเราก็พยายามเข้างานอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะครับเป็น volunteer นะครับอะไรที่จะทำได้เราทำนะฮะเพราะเราโฟกัสและตั้งใจนะครับแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับถ้านับย้อนไปจากวันนี้เดือนตุลาคมนะครับไปถึงตุลาคมเมื่อปีที่แล้วเนาะนะครับการทำคุณสมบัติ Auto Sales Master 24 รอบผมทำได้ทั้ง 24 รอบเลยครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับถ้าเรามีความตั้งใจนะครับมุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสอยู่กับมันนะครับผมจะบอกเคล็ดลับในการเป็น Auto Sales Master ให้แบบง่ายๆเอาไหมครับ นะฮะ เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับคืออย่ามองที่ตัวเอง นะฮะ แต่ให้เรามองไปที่ทีมงานนะครับเรามองไปที่ทีมงานว่าใครที่มีความตั้งใจนะครับเราไปวิ่งกับเขาไปลุยกับเขาไปช่วยเขานะฮะไปสนับสนุนเขานะครับ ถ้าเรามีทีมงาน แค่ฝั่งซ้าย1คน ฝั่งขวา1คนที่ สามารถจับคู่ balance นะฮะคู่ละ 2,000 นะเนาะถ้ามีทีมงานฝั่งซ้าย1คน ฝั่งขวา1คนจับคู่ได้ สัปดาห์ละ2คู่ นะฮะแค่เพียงฝั่งละ1คนนะที่เขาจับคู่ได้สัปดาห์ละ2คู่เราจะเป็น Auto Sales Master ถาวรนิรันดร นะฮะ ครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ งานนี้เป็นงานที่เราต้องทำงานร่วมกับคนจำนวนมากนะครับสิ่งที่ผมพยายามเรียนรู้อยู่เสมอนะครับหลังจากที่เราต้องทำงานกับคนจำนวนมากสิ่งที่ผมพยายามเรียนรู้คือ เรียนรู้การทำงานร่วมกับบุคคลนะครับเรียนรู้ ความมีคุณค่าของทุกๆคนนะครับเรียนรู้จักที่จะรัก ทุกๆคนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะสามารถที่จะนำเขานะครับไปสู่ความสำเร็จได้นะครับเหมือนกับที่เราจะเดินหน้าต่อไปแล้วเราจะโคลนนิ่งเขาขึ้นมาให้เหมือนกับเรานะครับและเติบโตไปด้วยกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านในวันนี้นะครับ สามารถเติบโตประสบความสำเร็จแล้วก็รับเงินล้านจากอะโทมี่ทุกท่านสวัสดีครับ